ครับสำบายดีพี่น้องปองไปเอ้ยไอไซยิงก้าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายสปปลาวพี่น้องทางโซนยุโรปและกับพี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ตะลุยละพาพี่น้องไปเที่ยวชมบรรยากาศยามราตรีของงานแข่งเรือบ้านพระซอกตำบลพระซองอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมครับพี่น้อง โอ้ยบรรยากาศพี่น้องเอ้ยภาพวิดีโอมื้อนี้อาจจะสั้นไปหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าผู้ค้าถือโทรศัพท์แล้วก็ขับโมไซค์นะไปเลาะดินกลางคืนว่าง่ายก็ดี ออกท่องราตรีประมาณนี้นะพี่น้องเนาะบุญแข่งเรือบ้านพระซ่องนะครับเริ่มจัดตั้งแต่วันที่สองไปถึงวันที่แปดเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็เมื่อคืนนี้ผู้ค้าไปวันที่สี่เนาะพี่น้องเนาะกะคนก็ยังมีท่านหลายไปเลยเพราะว่าไอ้วันที่หกผู้เนาะอาจจะไปมีไอ้ดารานักร้องมีผู้เรือภาพหันพี่น้องงานวินโหย้อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องปองไปผู้คนเด้อที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอเฮอดุยยูเซอร์นะครับพี่น้องเนาะไปเลาะเที่ยวชมบรรยากาศนำกันกับผมได้เลยครับพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศภายในงานนะพี่น้องเนาะลุยครับผม ก่อนที่เราเราไปในงานเราก็ต้องไปเลาะเซเว่นซะก่อนได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเราในเซเว่นมีได้ถ่ายคลิปเพื่อพี่น้องเบิ่งอะนะไปจอดอยู่หน้าเซเว่นแล้วก็เลาะๆดูว่าอ่ามีสาวๆหรือเปล่าประมาณนี้ <laughs> ไปหาเลาะซ่องสาวซ้ำน้อยพี่น้องเอ้ยเออมาจอดรถอยู่หน้าเซเว่นนี่สะก้อนนะครับในตำบลพระซ่องเป็นตำบลน้อยๆของอำเภอนาแก่เนาะอ่าแต่ว่าความเจริญนั้นมีธรรมดานี่พี่น้องสิ่งสาก็มีได้พี่น้องเอ้ยหมาหมุนโอ้รถไฟก็มี คักนะมาหูเจอแหละตอนเป็นเด็กน้อยเจอในนี้เบ้ยนะพี่น้องพี่น้องผู้เลิกเคยบอกพี่น้อง อันพาลูกพาหลานไปนี่ก็ให้จังเฮาเพิ่นจะหึนหั่นนะ <laughs> เนาะเอออันนี้ก็เป็นโซนของไอ้ของเล่นเนาะโซนนั้นโซนสนุก เลาะมาทางนี้ก็ละเป็นโซนนั้นแนวยากแนวกินได้พี่น้องโอ้ยอันตรายนำกองผู้ค้าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้นะขอโทษขออภัยอหลีเออมีได้ถือมีได้ถือขาตั้งกล้องหั่นนะมีมีได้ถือไม้กันสั่นอันยางอ้อไปแล้วปะไปขี่รถเลาะไปหาท้องราตรีไปหาซ่องเบิ่งผู้สาวซับน้อยก่อนหน้าประมาณนี้นะผู้สาวซับน้อยก็ยังมีหลายดอกส่วนมากแล้วก็อุ้มลูกมานำเอ้าพระเจ้าบ่เคยได้ลูกแต่น้อยแท้นะเนาะ <laughs> มันเป็นนำผู้เฒ่าบ่คือความหมอลำเขาเว้าเด้อพี่น้อง <laughs> เนาะเออหากหลายอยู่ได้ผู้แต่แต่ว่ามื้อนี้มีหลายมื้อแลงนะอาจจะหลายพี่น้องเอ้ยมื้อแลงนี่หลายแท้อ่าเดี๋ยวผมยังละไปถ่ายคลิปไปเอ็ดคลิปมาปั่นพี่น้องเบิ่งอันนี้เพิ่นก็ยังกำลังจัดเต็มได้ร้านค้าก็ยังมามีครบหั้นนะประมาณนี้หั้นนะเออร้านค้าก็ยังมีท่านลงท่านลายไปเลยแต่ว่าอ่าเดี๋ยวมื้อแลงเราไปเบิ่งอีแล้วก็ไปถ่ายคลิปหาผู้สาวมาปั่นพี่น้องเบิ่งมีแต่คนงามๆจบๆตะอ้อตะอ้อประมาณนี้นะ <laughs> แต่คันไปงานในนี้ก็จะเปิงทรัพยากรได้เด้หืม เห็นแนวกินแล้วพี่น้องบาดนี้ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกเดี๋ยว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 เจอปลาหมึกแล้วพี่น้องอืมอ่าแนวแซ่บได้พี่น้องเอ้ยแนวแซ่บได้เออเดี๋ยวเฮาไปซื้อปลาหมึกกันพี่น้อง ลูกชิ้นไหมลูกชิ้นไหม เอาอันนี้ เอาห้าไม้ครับ เด้อพี่น้องเด้อ นวดปลาหมึกนวดปลาหมึกพี่น้อง
ไม้ละสิบบาท
ไม้ละสิบบาทสิบบาทนะจ๊ะ เออแม่ค้าก็สวยๆเจอกันได้นะครับที่งานแข่งเรือบ้านพระซอง วันที่แต่วันที่ห้าที่หกเหรอเนาะ อ่า ขนาดผู้เอสคีบกันยังมีหูจักมือ <laughs> ลืมลืม
เริ่มวันที่สองถึง
เริ่มเริ่มวันที่สองถึงวันที่แปดนะครับ
แปด จ้า เสาร์อาทิตย์วันเต็ง
อ๋อสุดยอดมากเลย
แข่งเรือยาว
กระตุ้นเศรษฐกิจ
แม่
เจอแม่ค้าได้นะครับที่งานแข่งเรือบ้านพระซองนะจ๊ะ ยิ้ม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 แม่ค้ายิ้ม <laughs> ฟังทางพีก็เลยเป็นโซนของเการัดหรือว่าแนวยากแนวกินของดินหาหน้าพี่น้องเยอะแยะมากมายเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อว่างๆก็แวะมาเด้อพี่น้องเด้ออยู่บ้านพระซองตำบลพระซองอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะจากน้อยจังอารมณ์ไปกินปลาหมึกพี่น้องเอ้ยเพิ่นย่างอยู่ก็เลยถ่ายคลิปมาทางนี้ก่อน อ้าวฝนมาแล้ว
มาแล้วค่ะ
ฝนมาแล้วครับ
ของไอ้ราดน้ำจิ้มเหรอคะ
ครับผมราดเลยครับ ฝนมาแล้วพี่น้องฝนมาแล้ว งานเข่า
ค่ะ เยอะเลยค่ะ
อืม
ห้าสิบค่ะพี่
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ โอเคครับ ไปเมื่อบัดนี้พี่น้อง เอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตบัตรคำจบคลิปลงสำนีเด้อพี่น้องเด้อฝนก็กำลังลิ้นแงะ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 ว่าซั่นโต <laughs> ฝนละมาเลยพี่น้องเมื่อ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 ขอบคุณมากมายพอกันใหม่คลิปหน้าลุยละพาพี่น้องมาเที่ยวชมมาเลาะเบิ่งบรรยากาศงานแข่งเรือบัดตอนเพิ่นแข่งเรือนะพี่น้องยังละเอายังไงว่าไงกันยังมาถ่ายคลิปปันพี่น้องเบิ่งเด้อสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมายบ๊ายบายครับผมพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับเมื่อแหละพี่น้องเอ้ย